ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนเด้อทั้งในและต่างประเทศนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ NONPOR CHANNEL นะฮะวันนี้มีเมนูหอยมานำเสนอ หอยนานะครับหอยนาเนี่ยบ่ต้องเอาตาออกเนาะโอเค ก็กินกันง่ายๆกับ ต้มมาสุกแล้วนะครับนะก็ น้ำจิ้ม นี่ ที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ มาก่อนที่ไปแซ่บก็ต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละ 2-3 ไลค์นะ <laughs> กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะแล้วเรามาแซ่บกันเลย โอ้นี่ไม้ไผ่เราไว้ตั้งแต่อย่างอื่นหมดเลยนี่ อ่ะเลือกเอาสักอันแล้วกัน เริ่มต้นที่ตัวใหญ่ที่สุดแต่ว่ามันคือบ่อ้วนบ่นี่ หั่นจักหน่อยมันบ่เห็นเกี่ยว อู้อ้วนดีขนาดเลยครับ กึดๆเนาะพี่น้อง มาตามเคยกับมะระขมๆ โอ้ยบ่แม่นไม้สาวยาวอุบาทว์อุเบีย อู้น้ำแตกคือแม่น้ำฟง นี่มัน ออกมาให้เบิดเลยนะครับ เด้อพี่น้องเด้อมากินหอยนำกัน ตัวนี้ขาดมันเป็นหยังนะ คำใหญ่ๆเลยครับอันนี้ ยับเข้าไกลๆก่อนไกลโพด มา สุดยอด อันนี้ซื้อมา กิโลหนึ่งนะครับได้ส่ำนี้แหละ หอยนาพาแซ่บเหรอ อ้อยำบ่จ่อย โอ้โห ฝาฟง ฝาหอย ผักคำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดหิน กินดีจริงๆเลย บ่ปากก็บอกเลย แซ่บหลายเนาะพี่น้อง เฮ้ย มันนึง มีไผอยู่ในนั้นบ่เคาะเปิดประตูบ้าน โอ้ยขาดจ้อย ฟงเข้าตาซะละ พูดน่ะ ดากหอยตก โอ้แซ่บหลาย สมราคามันอยู่ครับ เป็นอะไรที่ชอบเหลือเกินนะ สำหรับคนมักหอย โอ้ยขาดดีเลยนะ โอ้ เอาสิละ หอยนัว ผักนี่ปลูกเองนะครับ ผักสลัดนี่แม่งประกาศหินเนี่ย มั่นใจเลย ปลอดสารพิษแน่นอน โอ้ตัวนี้ไหม หอยใหญ่ โอ้อย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ๋ย จะไอ้แท้ หอยใหญ่ไม่ยอมให้กินเนี่ย ลีลาหอยใหญ่แห้งเลย บ่เป็นหยัง จังใดก็ได้กินแล้ว โอ้ สุดยอด โอ้ยหลาย จิ้มไปเลยแต่ละดอกหน่อยโอ้ย น้ำฟงจากเลย มาเด้อครับเด้อ แซ่บเหมือนกัน ลืมบอกไปว่านี่เป็นน้ำจิ้มแบบ เซฟน้ำปลาแดกนะครับน้ำตำบักหุ่งละเอาง่ายๆ เฮ้ยน้อยนี่มันแกะยากเลย ปลาแดก เน้นๆนะครับ เบิดเครื่องขวด อ๋อลืมช็อตเด็ดเลยเนี่ยบ่ได้บ่ได้ อึ๊บโอ้ย เสียดายหอย กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ก็ซ้ำกินกับตำบักหุ่งแล้วครับนี่เนาะ เพราะว่ามันคือน้ำตำบักหุ่ง ตำปลาร้า อ้าว ไม่กรอบอยู่ แล้วมวยว่าแม่นยำบักมี่ บักมี่เหี่ยว แจ๊ดแจ๊ดอยู่โอ้ตาย โอ้ คลิปอาจจะยาวไปจักหน่อยนะเนาะคลิปนี้เนาะ แม่งดอกแซ่บๆนัวๆนำกัน ยำเบิดจ่อย อ่ะ เมาหอยแล้วบัดนี้ว้าย วาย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  ไม่เลิกฝูงบินต่ำ แมงวันก็ได้ มับแหม โอ้ยหอยตวน แก้วต่ำมันนึง เบื้องคลิปนี้ก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ มะระกรอบๆครับ เริ่มเนียงแล้วบัดนี้ เมาหอย ฮ่าฮ่า เดี๋ยวอู้ ตำตาก็ตำตาข่อยซ้ายอยู่ไป <laughs> ยืนมันยังไกลเถอะ หอยหอยหอย โป่งจากกว่านะ เอาละโอ้ตัวนี้ใคร สังเกตไว้นะครับ ไข่มันจะแตกต่างกัน มันเป็นหอยเชอรี่ไข่มันจะสีส้มๆชมพูชมพูถ้าสุกแล้ว น่าจะเป็นจั่งซี้ อันนี้มันเป็นสีขาวหอยปังหอยนาสิกินแบบบ่ต้องเอาตาออกเลยครับง่ายๆแซ่บๆมั่นใจบ่ต้องปากบิดปากเบี้ยวดากบิดดากเบี้ยวนะโอเคแต่ว่าแซ่บดากแน่นอนนะ น่วงเข้าไปนะ บืดเก็บมากวันนี้เบิดเลยผัก ว้าว อ้วนๆเลยครับ มับ อ่ะแถมอีกตัวไปเนาะ นี่ละ มะระจักดอกกันนะฮะเป็นยังไง หน่วยพอดีพอดีนะ หอยแซ่บหลายหอย เอาแก่สงสัยตัว <laughs> ก่อนจาก ลากันไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้NONPOR CHANNEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจทั้งช่อง NONPOR CHANNEL นะขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมก่อนจากกันไปนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำจักหน่อยนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ